ก็มึงอย่างนั้นอีก
ครับ กลับบ้านได้แล้ว
ตอนนี้ก็
กลับไปลูกไป
นี่โยม
ขอบใจมากขอบใจมาก
ตอนนี้นะ ตั้งแต่นี้ต่อไป จิตใจต้องตั้งอยู่ในความดีนะ
ครับ
อย่าเนรคุณ
ครับ
อย่าลืม ตัวเอง ให้รู้จักบุญคุณคน
ครับหลวงพ่อ
นะนี่คือกรรมเก่าที่ ได้เจอ อย่าลืม
ครับหลวงพ่อ
ไปบ้านได้แล้ว
กลับบ้าน
ไปทำมาหากินกันต่อ
นะ ผู้ใหญ่ไปแล้วนะ
ไม่เป็นไร จ้าจ้าจ้า
ไปลูกไป
ไหนนี่เราไปพามายุ่งเลยเนี่ย
ผู้ใหญ่
โอ้โห
หลวงพ่อเราเก่งจริงๆ
หลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์จริงๆ
เอา ไปแล้วหายแล้ว
หาย
ผู้ใหญ่ อบรมชาวบ้านไว้ให้ดีๆนะ ให้รักษาศีลห้าพอแล้วไม่ได้ห้าข้อเอาแค่3ข้อยังดี ไอ้สุราเมลัยระยะมัชฌะปมาทฐานาเวเนี่ยส่วนมากจะ ห้ามกันไม่ได้ โดยเฉพาะไอ้นี่ ปีหนึ่งเนี่ยมันกินวันละ30 บาทเนี่ย เดือนละ900
พอแล้ว
10 เดือน 9,000
โอ้โห
9,000 ก็อีก900อีกมัน 10,800 ปีหนึ่ง10 ปี 180,000 มันกินทำไม
โอ้ยหลวงพ่ออย่าตอกย้ำเลย
มันกินทำไม ก็ถามว่ามันกินทำไม แล้วต่อไปไอ้พวกที่กินสุรายาเมาเนี่ยนะ แอลกอฮอล์ในสุราเนี่ยเหล้าเถื่อนหรือว่าเหล้าอะไรที่มันโฆษณากันเนี่ย มันจะไปกัดก่อนเส้นประสาทอ่อนในสมอง สิ่งที่จะตอบแทนพวกกินเหล้าก็คืออะไรรู้ไหม อัลไซเมอร์ พูดศัพท์ยุคนี้ซะหน่อย ความหลงลืม จำไว้ อาตมานี่เคยกินอยู่2 ครั้ง ตอนนั้นวัยรุ่น กระทั่งเดี๋ยวนี้รู้แล้วว่ากินแล้วไม่เป็นสับปะรดไม่แตะอีกต่อไป ฟังไว้นะ
ครับหลวงพ่อ
ถ้าเป็นคนคงเข้าใจถ้าไม่ใช่คนก็คงไม่เข้าใจ
โอ้ยโดนอีกนิดอีกดอกละ
เอาละผู้ใหญ่ ไปดูแลลูกบ้านนะ
ครับครับหลวงพ่อครับ
เจริญพรเจริญพรเจริญพร เดินทางปลอดภัย
ผู้ใหญ่ไม่น่าชงเลยหลวงพ่อเทศเลยผู้ใหญ่เนี่ย
ทำไมก็มึงอย่างนั้นอีก
ครับ